สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับของหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูไม้เศรษฐกิจเงินล้านที่ปลูกบนคันนานะครับ ไม่ใช่ต้นกระดาษนะฮะไม่ใช่ต้นกระดาษต้นกระดาษเนี่ยปลูกมา10 ปีนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 400-500 บาท10 ปีนะต่อต้นนะครับต่อต้นต้นละ 400-500 บาทแต่สำหรับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมูลค่าต้นละ 10,000 บาทเป็นขั้นต่ำนะครับหลักหมื่นแต่ละต้นนะฮะใช้เวลา10 ปีเท่ากันแล้วปลูกบนคันนาแบบนี้ถามว่าเรายังทำนาได้เหมือนเดิมไหมดูครับอันนี้ชัดๆเลยนะฮะให้เกษตรกรท่านดู พื้นที่ตรงนี้เห็นไหมครับว่าสวนข้างในเนี่ยปลูกต้นยูคาลิปตัสตรงนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 7-8 ปี 7 ปีเนี้ยน่าจะประมาณนี้มั้ง
7-8 ปีนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า10 ปีผ่านไปเนี่ยราคาคุณสุนทรผมถามหน่อยว่าราคาจริงๆแล้ว 400-500 บาทไหมประมาณนั้น10 ปีนะครับ
มัน ผมว่าน่าจะประมาณนั้นเพราะว่ามันตันละ700เองครับ
ตันละ700 คือเขาขายกันเป็นตันนะฮะ1,000
ใช่ครับ 1,000 โล 700
กิโล700 บาทก็ตกประมาณ70 สตางค์
ครับ
กิโลละ70 สตางค์ แต่สำหรับไม้ฮวงหัวลี่นะครับบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นไม้พยุงสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับพยุงสายพันธุ์ที่แพงกว่าพยุงไทยเนี่ย15 เท่านะฮะ หลายๆท่านมองว่าเหมือนกับไม้พยุงมันจะเหมือนพยุงไทยไหมผมบอกนะครับไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นคนละสายพันธุ์กันเป็นตระกูลพยุงก็จริงนะครับแต่ตัวนี้จะโตเร็วกว่าเยอะเลยเข้าแก่นภายในปีที่3เริ่มเข้าแก่นละเขาขายแก่นไม้นะครับตัวนี้แล้วก็ในประเทศจีนในประเทศเวียดนามนะครับที่หงมู่เราไปดูงานมาเนี่ย ปลูกแค่ประมาณ10 ปีสามารถขุดขายได้ในประเทศจีนนะครับ ไม้ฮวงหัวลี่ต้นนี้มูลค่าอยู่ที่ 50,000 ถึง 100,000 บาทในประเทศจีนนะครับอันนั้นคือตลาดในประเทศจีนเป็นตลาดปลายทางตลาดขายปลีกของเขานะฮะแต่สำหรับในประเทศไทยเนี่ย เราไม่ต้องคิดถึงต้นละ 50,000 ต้นละแสนเราคิดแค่ต้นละ10,000 บาทนะครับคิดราคาขั้นต่ำคือ10 ปีผ่านไปเนี่ย เขาจะมีน้ำหนักแก่นไม้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ20 กิโลนะฮะ20 กิโลก็เราคูณราคาขั้นต่ำของพยุงไทยพยุงไทยเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณทั่วๆไปในท้องตลาดก็กิโลกรัมละ500 บาทนะครับแก่นไม้นะฮะ กิโลกรัมละ500คูณ20 กิโลก็ตกประมาณ 10,000 บาทเพราะฉะนั้น เราตีขั้นต่ำไว้ก่อนคุณสุนทรเราจะต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ครับ เราตีต่ำ
เราตีต่ำนี่คือคิดง่ายๆนะครับให้เกษตรกรคิดง่ายๆแบบตื้นๆเลยว่า ถ้าสมมติต้นละ10,000 บาทเนี่ยคุ้มค่าในการปลูกไหมสำหรับผมมองว่า มันก็ต่างจาก ไม้ยูคาเยอะนะ
ต่างเยอะครับ
20 เท่า
เห็นเขามาซื้อยางนาแถวแถวเนี้ย
ครับ
ยางนาอายุ 40-50 ปีต้นหนึ่งก็ 7-8 พัน 10,000ไม่เกินนั้นนะฮะ
อันนี้คือข้อมูลจริงเลยใช่ไหม
นี่ข้อมูลจริงฮะช่วงที่มีพรบเปิดป่ามาได้เห็นเขามาซื้อยางนากัน
ปลูกมาตั้ง 40-50 ปี
ใช่ครับ
แต่ขายได้ต้นละ 7,000 8,000 อันนี้คือเรื่องจริงเลยโอ้โห
ครับ เรื่องจริงฮะ
มันอุตส่าห์รอคอยมาตั้งนานนะฮะเนี่ยแหละก็คือว่า ใช้พื้นที่เท่ากันนะครับเหนื่อยเท่ากันแต่ผลตอบแทนเยอะกว่า ผมอยากจะให้เกษตรกรไทยนะครับจากนี้ต่อไปเนี่ยเราเริ่มมาเปลี่ยนความคิดนะฮะใช้ตลาดนำใช้ตลาดนำก็คือ เราจะควรจะต้องปลูกไม้เศรษฐกิจตัวที่มันเป็นอันดับหนึ่งในตลาดใหญ่ตลาดใหญ่คืออะไรครับสำหรับผมในที่นี้ผมหมายถึงตลาดจีนนะฮะ
ตลาดจีน
เพราะตลาดจีนเนี่ย 1,400 ล้านคนเนี่ยใหญ่มากใหญ่กว่าประเทศไทย20 เท่าหมายถึงตลาดในประเทศไทยคน70 ล้าน ประเทศจีน 1,400 ล้านคน มันเยอะกว่าประเทศไทย20 เท่านะครับแล้วตลาดนั้นมีความต้องการไม้ รู้ไหมว่าไม้มีเป็นหมื่นๆชนิด แต่ตัวที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งเลยคือตัวนี้ครับตัวที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้อันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะฮะตัวที่แพงที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านปลูกตัวที่แพงที่สุดนะแพงที่สุดในตลาดจีนแล้วแพงที่สุด1 ใน 3 อันดับของไม้ที่แพงที่สุดในโลกคนในโลกนี้นะครับ 6,000 ล้านคนนั่นเป็นตลาดของเรา 6,000 ล้านคนแล้วรู้ไหมว่าไม้ที่แพง3อันดับแรกเนี่ย ตัวนี้แน่นอนอยู่ในนั้นเลยนะครับไม้ฮวงหัวลี่อยู่ใน3อันดับไม้ที่แพงที่สุดในโลกไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยว่า ในเรื่องของการตลาดไม่มีปัญหาแน่นอนตลาดจีนถ้าเราส่งขายตลาดจีนราคาไม่ดีเราส่งขายตลาดโลกก็ได้ นะตัวนี้ยังมีทางเลือกอีกเยอะแยะแล้วตัวนี้คุณสุนทรเคยเห็นไหมตัวนี้ไม้ลายสวยไหม
สวยมากครับดูตามคลิปคุณโต้งฮะเป็นไม้ที่แบบลายลวดลายดีมีความสวยงามมากๆนะครับ
ครับ ครับ คือลายมันชัด
ลายชัดลายสวยถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอะครับ
สมมติว่าเราไม่ขายเรามาทำเฟอร์นิเจอร์เองก็สวยนะ
สวยครับ
สวยเราทำเฟอร์นิเจอร์ใช้เองทำเฟอร์นิเจอร์ขายอีกรอบหนึ่งทำเป็นเครื่องรางของขลังคุณจะทำเป็นรูป เทวรูปรูปนั่นรูปนี่มันสวยนะฮะสวยจริงๆสวยในตัวของเขาเองนะครับที่มันแพงไม่ใช่ว่าแพงเพราะชื่อ ไม่ใช่นะแพงเพราะลายครับลวดลายสวยมากแล้วก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะฮะสำหรับคนจีนเนี่ยเขาปลูกไว้ประดับบ้านนะครับ ปลูกตามบ้านเนี่ยเพื่อให้มันเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะฮะตัวนี้เป็นไม้มงคลสำหรับคนจีน อย่างชื่อประเทศไทยก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเช่นกันชื่อก็คือพยุง
พยุง
มันพยุงอยู่นะครับพยุงฐานะพยุงทุกอย่างนะครับทำให้กิจการเราดีขึ้นชีวิตครอบครัวชีวิตการงานนะครับทุกอย่างดีขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับตัวนี้นะครับทำให้เกษตรกรชาวนาเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแน่นอน 100% เพราะอะไรครับเพราะมูลค่าของเขา มูลค่าซึ่งตัวนี้แพงที่สุดในตลาดจีน คุณเห็นไหมครับว่าชาวนาเนี่ยปลูกข้าวทำนาถ้าปลูกกินเองโอเคนะครับแต่ถ้าปลูกขายตายอย่างเดียวเพราะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 9,000 7,000 ถึง 9,000 ตายแน่นอนข้าวเปลือกนะครับ
ยิ่งทำยิ่งจนยิ่งทำยิ่งจน
ยิ่งทำยิ่งจนทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายทำมายิ่งจนนะฮะยิ่ง
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังทำเพราะอะไรครับเพราะว่า เขาไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือก
เป็นความเชื่อที่แบบสืบทอดกันมาเป็นรุ่นๆ
ครับครับ
แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นการคิดนอกกรอบ
ครับ
คิดแตกต่างนะครับจากแนวความคิดเดิมๆ
ครับ
นะครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณสุนทร
ตัวนี้ปลูกได้ประมาณปีหนึ่งครับ
ประมาณปีหนึ่ง
ปีนิดๆนี่แหละครับ
ปีหนึ่งก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะครับ
4 เมตรครับ
ประมาณ4เมตรก็เห็นโตทุกต้นนะ โตทุกต้นเห็นไหมครับเป็นทิวเป็นแถว
ตัวดีทุกต้นครับ
อันนี้เขาเรียกว่าคันนาทองคำของจริง
ขนาด
คันนาซึ่งเป็นคันนาที่ปกติจะเป็นต้นกระดาษแบบนั้น
ครับ
อันนั้นคือสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนเขาจะปลูกต้นกระดาษกันนะครับชาวนาแถบนี้จะปลูกต้นกระดาษต้นกระดาษนี่ก็คือเป็นรายได้เสริมของชาวนา แต่ก็ใช้เวลานานแล้วก็มูลค่า มันถูกอะครับราคามันถูก
เปลี่ยนคันนาเป็นคันทอง
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ก็คือทองคำบนคันนาเลยนะทองคำที่มีชีวิตเพราะว่ามันโตขึ้นเองนะครับ
ครับ
ทุกคนรู้นะฮะท่านผู้ชมทางบ้านรู้อยู่แล้วว่า เห็นเขาจับไหมครับจับไม้พยุงเถื่อนตามข่าวอะ เต็มกระบะหลังรถมูลค่า2ล้าน3ล้านบาทอันนั้นคือเรื่องจริงนะครับ
ครับ
นั่นคือเรื่องจริงแล้วถ้าสมมติว่าพยุงมันถูกกฎหมายล่ะตัวนี้นะครับมีใบรับรองจากหงมู่นะครับจากกรมวิชาการเกษตรซึ่งเราได้ขึ้นทะเบียนแปลงเพาะพันธุ์พืชอนุรักษ์หมายถึงทุกต้นเนี่ย ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเขาเรียกว่าสำนักคุ้มครองพืชนะครับหรือไซเตสประเทศไทยนั่นเองใบนี้จะสำคัญนะครับใช้สำหรับเพื่อการส่งออกไม้ถ้าไม่มีใบนี้ก็คือส่งออกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านจะปลูกนะครับท่านก็ต้องปลูกกับต้นที่ขึ้นทะเบียนแล้วสมมติท่านไปซื้อต้นกล้ามาจากตลาดนัดนะครับจากตลาดนัดตามร้านขายต้นไม้นู่นนี่นั่นอย่าลืมนะครับถามใบรับรองสายพันธุ์ด้วยเพราะว่าต้องขอใบรับรองสายพันธุ์นะครับเพราะพืชชนิดนี้ไม่ได้เหมือนไม้ทั่วไปนะ มันเป็นไม้ห่วงห้ามนะครับระดับโลกเลยไม้ห่วงห้ามระดับโลกก็คือไซเตสนี่ควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นตลาดอยู่ที่ประเทศจีนตลาดอยู่ที่ต่างประเทศนะครับยุโรปอเมริกาสามารถส่งออกได้นะครับแต่ว่าคุณต้องมีใบตั้งแต่แรกนะฮะอันนี้สำคัญมากถ้าไม่มีใบนะครับปลูกมา10 ปีไปไหนก็ไม่ได้คุณสุนทรไปไหนก็ไม่ได้เพราะ เอาง่ายๆ ถ้าปลูกมา10 ปีปุ๊บให้ตัดอ่ะ ให้ตัดเลยตัดจากตรงนี้แล้วขนนะครับขนจากตรงนี้ให้ไปถึงขอนแก่น ถ้าผ่านไปถึงขอนแก่นได้นี่ มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าคุณเจอด่านเขาจะถามเจ้าหน้าที่จะถามนะฮะเจ้าหน้าที่จะขอเอกสารถามว่าท่านมีเอกสารอะไรไม่มีเอกสารถ้าไม่มีเอกสารยึดนะครับเป็นของกลางนะเพราะว่าไม่มีเอกสารไม่ได้นะครับไม้ซึ่งมันมีราคาแพงขนาดนี้นะฮะใครก็อยากได้ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นเรื่องจริงที่เกษตรกรควรจะต้องคิดต้องตระหนักนะครับมันไม่ได้เหมือนกับไม้ยูคาซึ่งเป็นไม้ราคาไม่แพงแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องมีเอกสารอะไรก็ไปได้แต่สำหรับตัวนี้ต้องมีเอกสารนะครับถ้าคุณไม่มีเอกสารคุณขนไปไหนไม่ได้ของคุณสุนทรที่ปลูกมาเนี่ยมีใบรับรองสายพันธุ์ไหมครับ
ใบรับรองสายพันธุ์ถูกต้องครับจากหงมู่ไทยแลนด์เลย
อ๋อแล้วก็หงมู่เนี่ยคุณสุนทรก็เห็นแล้วว่าหงมู่เนี่ยขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร
ใช่ครับ
100%
100% ฮะมี
สรุปแล้วถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน
ถูกต้องทุกกระบวนการครับผู้ปลูกสบายใจได้เลยถ้าซื้อจากหงมู่
ครับ สบายใจไหมครับมั่นใจไหม
มั่นใจสบายใจมาก
มั่นใจว่าตัดจากตรงนี้ขนไปตรงไหนเรามีใบเนี่ยด่านไหนก็ตรวจไม่ได้นะด่านไหนก็กักไม่ได้นะครับ
ครับ ครับสบายใจมากนะฮะถ้าซื้อจากหงมู่เพราะว่ามีใบ มีขึ้นทะเบียนแปลงเพาะถูกต้อง
ครับผม
นะครับมีใบรับรองสายพันธุ์ถูกต้องใช่ครับ
อันนี้ตรวจสอบได้ ตรวจสอบได้นะครับให้ท่าน search เข้าไปใน Google ก็ได้นะครับว่าต้องขึ้นทะเบียนไหมนะครับไม้ฮวงหัวลี่หรือไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามจำเป็นต้องขึ้นทะเบียนไหม 100% ต้องขึ้นทะเบียนนะครับถ้าไม่ขึ้นทะเบียนท่านมาปลูกแล้วมันก็ขายไม่ได้นะครับขายไม่ได้แค่ขนยังไม่ได้เลยขนจากตรงนี้ออกไปเนี่ยยังไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันเสี่ยงนะครับเสี่ยงก็อยากให้ความมั่นใจเกษตรกรนะครับว่า วันนี้ที่เรามาเนี่ยเราอยากมาถ่ายทอดนะครับถ่ายทอดความจริงคนที่ปลูกจริงประสบการณ์จริงเท่านั้นนะครับจากเกษตรกรคุณสุนทรปลูกมาเองเนี่ยแบบเนี้ยเมื่อกี้เราก็ไปดูแปลงที่ปลูก2 ปี 2 เดือนนะครับ ทางนู้นนะฮะแล้วต้องการจะมาถ่ายไอ้ที่ปลูกบนคันนาแบบนี้ถามว่ามันโตไหมโตนะครับโตแล้วก็ มันหักไหมครับลมอะไรพวกนี้มีปัญหาเยอะไหม
ถ้าเราดูแลพวกไม้ด่างพวกนี้ช่วยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ
ครับก็ดูแลเพิ่มขึ้นนิดนึง
ครับ ครับ ครับเราอาจจะดูแลช่วงแรกๆแค่นั้นแหละครับปีแรกเอาปีแรกครับก็อาจจะดูแลหน่อยครับ
ครับ ครับ แต่ถ้าติดแล้วก็คือจบ
ติดแล้วปล่อยครับไม่มีปัญหาครับ
ติดแล้วปล่อย ก็ถ้าสมมติว่าผ่านไป2 ปีนี่ผมว่าคุณสุนทรปล่อยได้ละ
ปล่อยได้แล้วฮะ
เดี๋ยวเงินเขาก็จะทำงานเงินจะทำงานเองหมายถึงตัวนี้นะครับเหมือนทองคำที่มีชีวิตนะเพราะว่ามูลค่าเพิ่มมันสูงมากนะครับก็จะเนื้อไม้เขาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแก่นไม้ก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เป็นเงินออมก้อนโตให้กับชาวนานะครับเป็นเงินออมก้อนโตให้ชาวนาแบบนี้ผมพาท่านผู้ชมไปดูหลายๆจังหวัดแล้วนะครับอันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดนะครับผมพาไปดูที่พิษณุโลกนะครับบางระกำผมก็พาไปดูแล้วนะฮะพาไปดูหลายๆที่ที่เขาปลูกบนคันนาปลูกบนคันนาปลูกในคันนาเลยแล้วก็ปลูกพื้นที่นาที่บางส่วนที่เขาแบ่งมา เซาะเป็นร่องนะครับเซาะเป็นร่องแล้วก็ให้มีทางน้ำระบายออกเรียบร้อยเขาปลูกได้เลย ก็โตเร็วนะครับทุกที่ในประเทศไทยโตตัวนี้โตได้ทุกสภาพดิน
สภาพดิน
ทุกสภาพดิน
ทุกพื้นที่
ครับ
ทั่วไทย
โตเร็วด้วยคุณสุนทรต้องใช้ปุ๋ยอะไรไหมฮะดูแล
ผมใช้ปุ๋ยสูตรเสมอฮะตามหงมู่แนะนำเลยฮะสูตร15 15 15นะครับหรือ16
15 15 15
16 16 นะครับ
ครับแล้วก็มีโรคมีแมลงอะไรเยอะแยะไหมฮะ
นี่ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมี ครับ
ก็ที่ปลูกมาก็ไม่ค่อยมีปัญหาร้ายแรง
ไม่ค่อยมีปัญหาครับไม่ค่อยมีปัญหา
นิดๆหน่อยๆมีแมลงกินใบนิดๆหน่อยๆ
ที่มีปัญหาหน่อยคือมันจะค่อนข้างตัวเร็วเราจะต้องมาตัดแต่งกิ่งช่วยมัน
อ๋อปัญหาคือมันโตเร็วเกิน
ใช่ครับเพราะไม่งั้นถ้าเราไม่มาดูแลตัดแต่งกิ่งมันจะออกมาเป็นง่ามเป็นอะไรต่างๆแล้วมันโตเราจะเสียดายเราจะไม่กล้าตัด
อ๋อ ครับผมเพราะฉะนั้นต้องแต่งตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ออกเยอะ
เพราะอันนี้ ใช่ครับ2-3 เมตรแรกเนี่ยคือต้องตัดแต่งกิ่งช่วยมันนะครับนี่คือปัญหาช่วงแรกที่ต้องดูแล
โอเคครับตอนนี้ ผมอยากขอเบอร์โทรคุณสุนทรนิดนึงครับ
ครับ เบอร์โทรครับ089ครับ422 1173ครับ
ครับอันนี้คุณสุนทรนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดถ้าท่านใดอยากมาดูงานนะครับท่านใดสนใจที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากกูรูผู้ปลูกจริง ถ้าคนใดปลูกจริงเนี่ยเราถึงจะพาไปดูนะครับเราไม่ได้พาไปดูแบบ วิมานในอากาศนะฮะอันนี้คือของจริงสำหรับคนปลูกจริงเท่านั้นนะฮะโทรมาคุณสุนทรได้ยินดีให้คำแนะนำใช่ไหมฮะ
ยินดีครับยินดีเลยนะครับหรือเข้ามาดูที่แปลงก็ได้
หรือว่าท่าน ครับท่านใดสนใจจะมาดูท่านใด ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับไม่ได้จะมาขายกล้านะครับวันนี้เรามาส่งเสริมให้เกษตรกรบอกว่าเราจะมาบอกเกษตรกรชาวนานะครับว่ามันมีช่องทางที่จะหารายได้เสริมนะครับเป็นเงินออมก้อนโตให้เกษตรกรชาวนา10
ไม่
ปีผ่านไปท่านทำนาเหมือนเดิมไม่เป็นไรแต่อยู่ๆเงินเป็นล้านๆนะครับปุ๊บลงมาเลยก็คือโอเค
เป็นเงินเกษียณอายุได้นะครับมองเป็นเงินเกษียณอายุได้
ครับผมเป็นเงินเกษียณ เราไม่มีเงินเดือนไม่มีบำเหน็จบำนาญเราไม่ใช่ข้าราชการเราไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนเราเป็นเกษตรกรแบบนี้หารายได้รายปีนะครับก็คือไอ้ตัวทำนาเนี่ยรายได้มันเป็นรายปีแต่อยู่ๆมา10 ปีผ่านไป เงินเกษียณเงินบำเหน็จบำนาญเราก็มาเลยนะครับการขายไม้ชนิดนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณเกษตรกรทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ กรุณาติดตามรับชมคลิปต่อไปที่เราจะพาไปดูในร้อยเอ็ดนี่ยังมีอีกหลายเจ้านะครับที่จะพาไปดูนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณสุนทรด้วยนะครับที่กรุณาให้ข้อมูลนะฮะที่เป็นประโยชน์นะครับก็หงมู่นะครับดูแลเคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรจนถึงขั้นขายไม้นะครับส่งไปยังประเทศจีนผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับจะไปดูเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยไม่ว่าคุณจะอยู่ภูมิภาคใดก็แล้วแต่ในประเทศไทยผมจะไปติดตามท่านนะครับจนถึงขั้นส่งออกไปยังประเทศจีนผมจะตามไปจนถึงประเทศจีนนะฮะ
ครับ ขอบคุณคุณโต้งที่มาเยี่ยมวันนี้ครับ
ตามไปจนไม้ไทยเนี่ยสามารถนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้ประเทศไทยให้เกษตรกรประเทศไทยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณสุนทรแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับ